ทั้งหมดเลย
ขอเขาอีกแล้วพี่ออฟมึงขอเขาอีกแล้วเหรอ
พี่ออฟขอทุกอย่างเลยนะเกลียดมาก
ขอ
เดี๋ยวพี่ชายผมเหรอ
เออเอออย่าว่าพี่ชายผม
โอ้ยอย่าไปนับมากกับมัน
น้องรักผม
แต่งตัวเต็มกว่าแต่งตัวเต็มกว่าดาราอีกนะ
เนี่ยอยู่หนาว หนาวเลยเห็นไหม
ให้เกียรติให้เกียรติออฟคอเต่าด้วย
เขามาเปิดตัวอะไรเปล่า
แต่งตัว
เขามาเปิดตัวอะไรเปล่า
อะไรนะ
เขาอาจจะมาเปิดตัวแทน
ฮะ
การแต่งตัว
เธอนะ
เตอร์ปะเนี่ย
มาเปิดตัวอะไรเปล่า
เปิดตัวไงเป็นพรีเซนเตอร์
กินแอปเปิลเหรอสีเขียว
ไม่ดูไม่
อ่ามา
Apple Fresh เหรอ
ดูอากาศประเทศไทยเลย
ใช้ Apple Face เหมือนกันอ่
อ่า
เริ่มไหม
า
ไม่ดูอากาศประเทศไทยเลย
เริ่มไหม
เอาไปไปไป
อ่ะไปค่ะ
อ่าโอ้ค่ะวันนี้มา
ค่ะวันนี้เปิดตัวแชมพูแบบถุงเติม
สวัสดีครับพี่วันนี้ผมมาเปิดตัว
ไม่ไม่บังหน้าเหรอ
Head and Shoulder ครับแชมพูถุงเติมครับนี่ครับถือมาโชว์ด้วยก็เป็นอะไรที่ว้าวมากๆครับเพราะว่า
จ้ะ ค่ะ
เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ช่วยลดการใช้พลาสติกด้วยแล้วก็
อืม
สำหรับใครที่มีขวดหัวปั๊มอยู่แล้วก็สามารถเอาไปเติมได้ใครที่ไม่มีก็มีแบบฝาเกลียวสามารถใช้ได้ด้วย
แต่เราเป็นหนุ่ม eco อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับเพราะว่าก็เป็นอะไรที่เอ่อดีมากๆเลยครับเพราะว่าเราได้ใช้ Head and Shoulder เป็นผู้นำด้านการขจัดรังแคและความคันแต่ก็ยังได้ช่วยโลกไปด้วยครับเพราะว่าในช่วงนี้ก็จะมีถ้าซื้อ ถ้าซื้อ Head and Shoulder นะครับก็จะมีทุกๆทุกๆขวดเนี่ยครับก็จะทุกๆถุงเนี่ยก็จะมีสิบบาทไปช่วยสถาบันมูลนิธิเอ่อมูลนิธิสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยด้วยครับ
อืมนะอ่ะเชิญชวนสักนิดนึงให้มาใช้แบบถุงเติมกันจ้ะ
ก็ ครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับแฟนๆของโอ้นะครับแฟนๆที่ใช้ Head and Shoulder อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืม ใช้แชมพูถุงเติมแบบใหม่ที่แบบรักโลกด้วยนะครับก็เป็นอะไรที่เอ่อเราได้ช่วยรักโลกกันด้วยแล้วก็เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปช่วยสถาบันมูลนิธิเอ่อสิ่งแวดล้อมไทยครับ
ไม่ประหยัดด้วยเออ
แล้วก็ช่วยประหยัดการใช้พลาสติกถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ประหยัดเงินในการซื้อ
ประหยัดเงิน
ประหยัดตังค์ด้วยสามสิบบาท
ด้วย เออขวดละสามสิบบาท
ใช่จ้ะ
เออ
เนาะ
นอกจากประหยัดพลาสติกแล้วก็ประหยัดเงินด้วยเพราะว่าทุกขวดเนี่ยก็จะเราประหยัดไปถึง
อืม อุ้ยเลิศ
สามทุกถุงทุกถุงทุกถุงสามสิบ
สามสิบบาท
โทษครับ
บาท
โอ้ขอโทษคือทุกถุงเนี่ยครับก็จะประหยัดไปถึงสามสิบบาทครับ
อ่ะค่าเรียม
เออ
Yeah
มารี love เลยมารี love เลยเมื่อกี้
โอ้
มาลี love เลยเพราะว่ามาลีเองก็เป็นคนที่ใช้เวลาเราใช้ขวดขวด Head and Shoulder พอถึงจะหมดเราก็ใช้น้ำเติมใช่ไหมครับอันนี้ก็
นี่
ต่อต่อไปเราก็ไม่ต้องแล้วครับเราก็มีอะไรที่ช่วย
อ่ะ อ่ะส่ง
ลดทั้งพลาสติกแล้วก็ช่วยประหยัดเงินเราด้วยครับ
เออ
เอาเมื่อกี้ไม่เอามาฝากใครเอาเอาไว้
อ่ะครับ
อ่ะโอ้
อ่ะเรียบร้อย
ให้ยืมนะครับอย่าเอาไปนะ
เห็นว่า
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอากลับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเร็วนี้จะมีเดินทางไปต่างประเทศ
ครับผม
อ่ะอันนี้ไปประเทศอะไรคะ
เออเดี๋ยวเร็วๆนี้โอจะไปที่สิงคโปร์ครับก็จะมีการเปิดตัวเออ
อืม
เป็นซีรีส์เรื่องหนังครับเป็นหนัง Ring of Power ครับ
อ่า
ครับก็เป็นเป็นภาคต่อของ Lord of the Ring นะครับโอก็จะไปที่สิงคโปร์ครับก็จะมีทั้งโอมี
อ่า
นักแสดงคนอื่นก็จะมีพี่อนันดาเอเวอริงแฮมน้องน้องใบเฟิร์นพิมชนกอะไรเงี้ยครับแล้วยังมีคนอื่นๆอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะเออ
ดีใจครับเพราะว่าไม่ได้ไปสักพักแล้วครับ
เออ
ก็ คิดถึงครับการท่องเที่ยวทั่วโลก
เออ อืมอันอันนี้ถือเป็นงานต่างประเทศงานงานแรกหลังจากแบบโควิดเลยไหม
อันนี้เคยไปสิ
งานแรกเลยครับยังไม่ได้ออกจากประเทศครับ ตั้งแต่โควิดใช่ครับ
เออนั่นแหละ
เตรียมตรงเตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะว่าพออ่ะถ้าไปน่าจะมีแฟนอินเตอร์เยอะ
เป็นแฟนสิงคโปร์
ก็ก็ตื่นเต้นครับดีใจที่จะได้ไปเพราะว่าเป็นเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็เราจะมีโอกาสได้ไปดูตอนแรกของของหนังด้วยครับ
อืม
เราเป็นแฟนหนังอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
เราเป็นแฟนหนังอยู่แล้วครับ
คือสิงคโปร์นี่ก่อนหน้านี้เคยไปแล้ว
เคยไปครับ
โปรโมทมีแฟนคลับอยู่ที่นั่นเยอะไหมฮะ
ก็มีนะครับมีแฟนคลับ ที่แบบชอบดูหนังโอ้ละครอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ขอฝากละครไปด้วยได้ไหมฮะ
ได้
ได้
ทำไมถึงต้องฝากละคร
ฝากเร็วได้
โอ้
กลัวไม่มีลืมไงกลัว
ไม่ลืมไม่ลืม
ตอนเนี้ยคือเธอเนี่ยอีก ห้า ตอนจะจบแล้ว ถ้าไม่ดูจะเสร็จเลยฮะ
มันสนุกขนาด
จะอะไรนะจะอะไรนะ
มันจะเข้มข้นมากตอนนี้มันเข้มข้นมากใครที่ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูใน Netflix ได้ดูย้อนหลังได้ครับ หรือว่าใครดูก็อยากให้ดูสดมากกว่าแหละจ้ะ ดูในสามพัทนะจ๊ะ
ตอนนี้คุณคาวเริ่มใจอ่อน
นี่ดูชื่อตัวละคร
บวงสรวง
ข้าว
อ่าละครช่องคุณ
ข่าวก็ข่าวก็ใจอ่อนครับข่าวก็เจออะไรมาหนักครับข่าวก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วฮะ
เออ
ฝากให้กำลังใจข่าวกับสายขิมด้วยนะครับ
โอ้ขออนุญาตย้อนกลับไปที่เมอร์ไลออนสักนิดนึง
จ้ะ
หลังจากที่เขามีการประกาศกันว่า
กลับไปสิงคโปร์
เออ
เออไปที่สิงคโปร์
ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับที่นู่นเขาจะกรี๊ดกร๊าดกันยังไงมี ดี เอ็ม ดี เอ็ม อะไรมา
จริงๆอะผมก็ไม่เคยคิดว่าที่สิงคโปร์อะจะมีแฟนคลับ แต่จริงๆ โอเองเคยมีโอกาสได้ไปถ่ายหนังเรื่องหนึ่งที่สิงคโปร์อะครับ แล้วก็ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองก็มีแฟนคลับที่สิงคโปร์แล้วก็ดีใจครับเขาบอกว่าเขาดูหนังอะไรเงี้ยครับดูละคร
เออจริงๆอ่ะนอกนอกจากการจะไปโปรโมทแล้วแผนเที่ยวต่อเลยไหมคะเพราะไหนๆก็ได้ไปเที่ยวแล้ว
แป๊บเดียวครับคงไม่กี่วันก็ต้องกลับแป๊บเดียวครับคงไม่กี่วันก็ต้องกลับมา เพราะว่ามีงานต่อ
เออ
แผนว่าอยากทำอะไรบ้างไหมคะที่นู่น
แต่ก่อนผมเคยไปเที่ยวก็ ไปมันจะมีร้านสเก็ตบอร์ดที่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็เคยไปเล่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีเอ่อช้อปปิ้งมีกินอาหารที่เป็นแบบ local ของเขาอะไรเงี้ยก็อยากไปลองครับ
เออ
แล้วรอบนี้จะเอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยไหม
เอาไปด้วย
คงไม่เอาไปฮะ
เน้นกินเน้นกินเนาะ
ใช่ครับเน้นกินเน้นดูหนังฮะ
เออ
อยากบอกอะไรแฟนๆที่สิงคโปร์ไหมคะจะได้
ให้รอยังไงบ้าง
เออ
ก็ฝากแฟนๆที่สิงคโปร์รอต้อนรับโอด้วยนะครับผมครับ
ไปไปไปมาแน่นะ
สนามบินต้อง
แปลก
ป้ายไฟป้ายไฟไม่มีป้ายกระดาษก็ยังดี
ไม่ได้ได้ eco งานเรา
ไม่ครั้งที่แล้วที่ไปมัน
eco ละ
ตอนที่ไปเขามี
มันเป็น eco เข้ากับ Head and Shoulder ช่วงนี้ด้วยแชมพูถุงเติมเนี่ย ก็จะประหยัดเหมือนป้ายไฟที่เป็นป้ายกระดาษแหละ
อย่างอย่างครั้งที่แล้วที่ไปมันมีของมีของฝากแฟนคลับอะไรมาให้บ้างไหมแฟนคลับมีอะไรมาให้ครับ
ให้ของเรา
ไม่มีนะครับไม่ได้ให้อะไรเลย ก็มีถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แจกลายเซ็นบ้างอะไรเงี้ยครับ
แค่มาหาก็ดีใจแล้วเนาะ
แค่มาหาก็ดีใจแล้วครับ
อ่ะเห็นว่าสุขภาพไม่ค่อย
ต้องกายภาพอยู่อะฮะ
หรือยังเอวอะ
อ๋อครับ ก็มีบ้างครับ เพราะว่าตอนเด็กๆก็เล่นสเก็ตบอร์ดแบบเมามันไปนิดนึงครับ ก็จะมีปวดหลังอะไรเงี้ยฮะ
ไอ้ที่เราไปผิดคิวตอนนี้ที่ยัง
ล่าสุดว่ายังไงเออ
ตอนไหนนะพี่
ในหนังอะขุนพันธ์ป้าที่
ก็มีด้วยครับ เพราะว่ามันจะเจอแบบเอ่อคิวบูอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะครับ บางทีเราก็ warm ไม่พอหรือว่า warm เส้นไม่พออะไรเงี้ยครับแบบลุกขึ้นไปก็เจอแบบคิว action เลยบางทีโอก็ warm น้อยก็อาจจะมีการอักเสบได้
ตอนนี้ยังต้องรักษาอยู่
ก็ช่วงนี้ก็เอิ่มออกกำลังกายแล้วก็กายภาพครับ
อืมมันหนักขนาดไหน
มันก็ดีขึ้นนะครับ จริง ๆ หลายเดือนที่ผ่านมาก็หนักเหมือนกันครับ ก็ปวดปวดแต่ว่านี่ดีขึ้นเยอะมากแล้วครับ
มันปวดแบบไหนฮะ แป๊บเลยหรือว่า
ปวดแป๊บจ้ะ
คืออยู่มันก็แป๊บมา
ไม่ได้ปวดแป๊บๆนะปวด
แป๊บเดียว
มันแป๊บอะพี่เอวแป๊บเอวแป๊บอืม
อ๋อเป็นอย่างนั้น
คุณหมออะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โอ
ปึ๊กไปไปครับ
เออ
หมายถึงว่ามันอยู่ๆมันก็ปวดขึ้นมาหรือว่าต้องทำอะไรถึงจะปวดอ่ะมันแบบว่าจี๊ดขึ้นมาเองเนี่ย
อ๋อส่วนใหญ่มันจะตอนนั่งครับนั่งนาน
อ๋อนั่งนาน
อันนี้คือเขาวินิจฉัยว่ามันเป็นโรคภัยอะไร
ๆก็คือเป็นแบบเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมันอักเสบด้วยใช่ครับ
แต่
ไม่ไม่เกี่ยวกับกระดูกใช่ไหม
หมอนรองกระดูกทับเพราะมันข้างหลังมันก็น่าอันตราย
ก็อาจจะมีบ้างครับเพราะว่าเราก็ใช้มาหนักครับแต่ว่ามันก็คืออยู่ในการเรื่องของการแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อไปช่วยเขาด้วย
เราต้องเบาไหมกับสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสะสมมาตั้งแต่นานแล้ว
เบาครับก็ไม่เล่นแล้วครับตอนนี้วางดูไว้ก่อน
วางดู
เดี๋ยว
เฉย
สมบูรณ์แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นใช่
นี่คือไม่เล่นเลยวาง
ไม่เล่นเลยครับเพราะว่ามันมันอาจจะไปทำให้อักเสบเพิ่มได้
ไม่ได้เล่นมานานแล้วหรือยังไม่ได้เล่นมานาน
ไม่เล่นมานานเลยหรือยัง
ไม่ได้เล่นมันสักพักแล้วครับ
เออแขวนล้อเนาะแขวนล้อ
แขวนล้อเหมือนแขวนนวม
มองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแบบเออเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็คิดถึงมันครับแต่ก็ก็รู้ว่าเออถ้าเรารักษาดีๆมันก็กลับมาได้ครับแต่ก็เราก็พยายามช่วงนี้ก็ save ตัวเอง
อันนี้หมอสั่งห้ามหรือห้ามตัวเอง
ห้ามตัวเองนี่แหละครับหมอก็หมอก็บอกว่ายังไม่อยากให้ไปเล่นด้วยเพราะมัน
มันเป็นมันกระแทกอยู่
ใช่มันกระแทก
แล้วมันกระทบเรื่องการใช้ชีวิตอื่นๆอีกไหมครับพี่โอ
เออมันมันทำให้การใช้ชีวิตลำบากไหม
ก็ตอนแรกๆก็ยอมรับว่ามันกระทบครับแต่ตอนหลังมันก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเราเราทำตามที่หมอบอกแล้วเราก็ดูแลตัวเอง
อย่างก่อนหน้านี้ทำอะไรไม่ได้บ้างอย่างเช่นแบบอาจจะยืนยืดหรืออะไร
ผมจะไม่ยกของหนักผมจะไม่ยกของหนักก็จะไม่ไม่นั่งอะไรไม่นั่งนาน
พี่ยกทุกวัน
พี่ยกอะไร
ยกของหนักทุกวัน
นั่งนาน
นั่งนานใช่ครับนั่งนานก็ไม่ดี
ต้องมีท่าแบบเออหมอท่าอะไร
ก็จะมีท่าบริหารท่ายืดอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเราอะไรเราพังเร็วไหม
อะไร
อะไร
ใช่ฮะอะไรมันก็ไปแล้วครับเพราะว่าเราเองก็ใช้หนักมากเลยเพราะว่าเราเล่นสเก็ตมาเยอะมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่เล่นก็มีบ้างไปกันบ้างอะไรเงี้ย
ยังไม่
มองว่าตัวเองแก่ไหมพี่โอ
ฮะ
มองว่าตัวเองแก่
ก็มันมีความรู้สึกนั้นนะครับแต่ว่าผมว่ามันมันมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่ามันก็มีเพื่อนๆที่เป็นมันก็ต้องใช้เวลาในการฮีลครับ
แล้วหมอบอกได้บอกไหมครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มอะไรเงี้ยจะหายแบบ
ประมาณปีหนึ่งครับ
อดทนอดทนเอาอีกหน่อย
ใช่จ้ะ
ทนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นอีก
ปีหนึ่ง
ครับ
จะหาย
โอเค
มีอะไรไหมฮะ
โอเค
คือเธอคือเธอเสริมว่าเมื่อกี้คือเธอไม่
ฝากแล้วไงคือเธอ
คือเธออ่ะอีกสักทีหนึ่ง
คือเธอรู้เรตติ้งดีมาก
เรตติ้งดีมาก
เริ่มเลย
คือเธอนะครับตอนนี้อีกห้าตอนก็จะจบแล้วนะครับก็อยากฝากให้แฟนๆของโอ้แฟนๆของญาญ่าอย่าลืมติดแฟนของโอ้แฟนๆของญาญ่าอย่าลืมติดตามกันเยอะๆครับช่วงนี้ก็คุณข่าวก็จะใจอ่อนแล้วล่ะก็ฝากไว้ด้วยฝากให้กำลังใจทั้งโอ้แล้วก็ทางย่าด้วยครับก็เป็นแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยเพราะว่ากระแสในออนไลน์ดีมากๆแล้วก็คนดูเยอะมากก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบสนับสนุนพวกเราสนับสนุนละครเราอะไรเงี้ยครับ
เลิฟซีนฮะตอนเริ่มเรื่องแบบดุเดือดมากจะมีให้เห็นอีกไหมฮะ
เลิฟซีนเหรอครับ
หลังจากนี้
หลังจากนี้
ก็จะมีครับมีครับ
ดูเดือดไหม
เดือดไหม
อาจจะไม่ดู
ตอนแรกๆ
อาจจะไม่ดูเดือดเท่าตอนแรกแต่มีความหวานกว่า
ณเดชน์
แล้วซอฟลงแล้ว
ญาญ่าถึงกับต้องไปบอกณเดชน์เลยนะว่าแบบเรื่องนี้มันนะก็ไม่อยากให้ณเดชน์ดูอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แบบตั้งตัวให้ทันนะญาญ่าบอกไปว่าตั้งตัวให้ทันนะ
อุ้ยมันขนาดนั้นเลย
อืม ครับพี่
เรารู้แล้วกดดันไหม
เกรงใจแบร์เหรอครับ ก็เกรงใจแต่ว่ามันเราก็ต้องทำนี่งานไงเราเราเห็นงานสำคัญไง
แต่แบร์ไม่มีไลน์มาแซวมาอะไร
ไม่มีไม่มีครับเราเราก็รู้อยู่แล้วเรานักแสดงแล้วเราก็
อย่างอย่างญาญ่าบอกณเดชน์อย่างเงี้ยแล้วเรามีบอกไหมฮะ
บอกน้องครับ ไม่ได้บอกอะแต่ว่า
เขาดูไหมคะเขาดูไหม
แต่ผมไม่ซ้อมกับเขาปกติก็จะซ้อมกับเขา
อ๋อเรื่องนี้ไม่ซ้อม
ต่อบทไม่ต่อบท
แล้วเขาดูไหมเขาได้ดูไหมเขาดูไหม
เขาดูเขาดูเขาเป็นแฟนละคร
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกเขาชอบมากเขาชอบชอบแบบไม่เคยเห็นโอในลุคนี้แล้วก็แล้วก็น้องเขาก็เป็นแฟนคลับญาญ่าอยู่แล้วเขาก็ติดตามญาญ่า
ตอนเลิฟซีนเปลี่ยนไหมคะกอให้เร็วขึ้นไหมคะ
ดู
กอ
ละครกอไม่ได้
กอไม่ได้
เร่ง speed
สดสดสามสิบสาม
ดูใน Netflix ดูใน Netflix ดูใน Netflix
Netflix เขามี forward หรืออะไรไหม
ดูแย่แล้ว
วิดีโอนะวิดีโอ
เขาข้ามไหมเขาข้ามข้าม
ไม่ข้ามไม่ข้ามเขาชอบเขาชอบ เพราะว่าแบบ
วน loop ดูวน loop ดู
ไม่ถึงกับวน loop แต่ก็ไม่ข้ามไงไม่ข้าม
ไม่ข้าม
ยังมีอีกอย่างพี่อยากฝาก
ยังไง
ภาพยนตร์ฮะ Six Character ครับ Six Character ครับก็เป็นภาพยนตร์ของโอกับอาจารย์ครับหม่อมน้อยครับ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงมากฝีมือหลายคน พี่เจี๊ยบสักกลาด พี่แพนเค้กเอ่อพี่แต้วณฐพร พี่เอ่อพี่แอฟทักษอรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีนิวชัยพล มีฮัท คือเป็นภาพยนตร์ที่เราซ้อมกันมาแบบนานมากๆครับ เป็นเป็นเป็นปีเลยครับ แต่เราถ่ายกันแค่ สิบ วันเอง ก็เป็นการซ้อมที่เข้มข้น แล้วก็โอบอกเลยว่าเป็นเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่โอภูมิใจมากๆ ไม่อยากให้แฟนๆ ภาพยนตร์ของโอ แล้วก็ของหม่อมน้อยพลาดเรื่องนี้เด็ดขาด
teaser ออกมานี่คนก็คือตั้งตารอแล้ว
ใช่ครับพี่ก็ก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนตั้งใจแล้วก็แบบแบบซ้อมเพื่อภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆครับ แล้วก็มันมีความพิเศษคือบทเนี้ยก็เป็นเป็นบทประพันธ์ที่มีมานานมากๆแล้วครับ แล้วหม่อมก็เอากลับมาทำอีกครั้งมาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งก็อยากให้ทุกคนได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Six Character ครับมายาพิศวงจ้ะ
โอเค
อยากดูคนนี้เลย
ฉันอยากดู
คนนี้บอกว่า
แต่มันกอไม่ได้
แต่มันกอไม่ได้นะ
โอ้นะ
โอ้ขอโทษ
แม่
โอบูจีนะโอบูจีแล้ว
ฮะ พี่ตรงนี้ไหม
ถ้าตรงนี้ถ้าฝั่งนี้
มันจะเป็น
ไม่ได้นะ
กอกอไหมคะ